พี่น้องวันนี้ผมอยากจะบอกท่านว่า ปัญหาของท่านจะหายไป พระองค์สัมผัสท่านวันนี้ ปัญหาเรื่องครอบครัวของท่านจะหายดี จิตใจของท่านที่แตกสลายพระเจ้าจะทรงเยียวยา แต่วันนี้ท่านต้องวิงวอนว่าพระเจ้าเมตตาแตะต้องใจของลูกด้วย ถ้าพระองค์มาสัมผัสฉัน ลูกจะไม่เหมือนเดิม โอ้พระเจ้า นักดนตรีแสวงหาพระเจ้าด้วยกัน พี่น้องในห้องประชุม มันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะมาวางมือท่าน สำคัญว่าพระเจ้าจะแตะท่านหรือเปล่า โอ้พระเจ้าข้าต้องการ เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนเผา เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้าพี่น้องร้องพระเจ้าพระเจ้าแตะลูกเมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าว เรื่องราวความจริงในใจเมื่อทรงสัมผัสฉัน เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนเผา เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้า เมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าว เรื่องราวความจริงในใจ โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการให้เป็นใจรักเราร้อน พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ ให้โปรดสัมผัสฉัน โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเสริมดวงใจ ให้เต็ม เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนเผา เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้า เมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าว เรื่องราวความจริงในใจ โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมใจฉันทุกวันเมื่อนมัสการ ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระ นาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้โปรดเจิมใจฉัน โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณพี่น้องร้องขอพระเจ้าด้วยกันเจิมใจฉันทุกวันเมื่อนมัสการให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเติมดวงใจให้เต็ม โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณเทลงมาเถิดเจิมใจฉันทุกวันเมื่อนมัสการเทลงมาพระเจ้าข้า ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระ นาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้เต็มโปรดเจิมใจฉัน
เจิมใจฉัน
ให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณเราต้องการมากขึ้นพระเจ้าข้า เทลงมาเถิด
ทุก
วันเพื่อนมัสการมากกว่านี้พระเจ้าข้า ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้เต็ม โปรดเจิมใจฉัน ให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณเราต้องการพระองค์เจ้าค่ะ
โปรด
เจิมพี่ต้องร้องพระเจ้าด้วยกันเจิมลูก
ทุกวันเมื่อนมัสการ
ลูกจะออกไปประกาศความรักมั่นคงของพระองค์
เป็นใจรัก
เราร้อนจะประกาศพระ นาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ ให้เต็ม ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ ให้เต็ม ให้เป็นใจรัก เราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ ให้เต็ม ให้เป็นใจรัก เราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ ให้ เต็ม พี่น้องร้องขอพระเจ้าด้วยกัน ถ้าพระองค์ไม่แตะลูกลูกจะไม่ไปไหน ถ้าพระองค์ไม่แตะลูกลูกจะไม่กลับบ้านวันนี้ ลูกต้องการใจรักเร่าร้อน พระองค์เจ้าข้าใจที่เร่าร้อนพระองค์ ไม่เอาศาสนา เจิมลูก พี่น้องร้องเรียกพระเจ้าด้วยกัน อย่าให้ท่านเป็นนักศาสนา อย่าให้เราเป็นคนหน้าซื่อใจคด ให้เรามีความรักเร่าร้อนต่อพระนามของพระเยซู เจิมเราพระเจ้าค่ะ สัมผัสเรา เราจะออกไปประกาศพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรต พ่อเราแม่เราจะเชื่อพระเจ้า เราเจ้าค่ะ เมตตาเถิดพระวิญญาณเจ้าค่ะเมตตาเถิด พี่น้องวันนี้มันไม่สำคัญหรอกใครจะมาวางมือท่านน่ะ มันสำคัญว่าใจท่านต้องการรัก เร่าร้อนในพระนามของพระองค์หรือเปล่า โปรดเจิมใจฉัน ให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการ ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ นานหรือยังที่ท่านไม่ได้มีความรักต่อพระองค์ นานหรือยังที่ท่านเฉยเมยต่อคนที่ยังไม่รอด นานหรือยังที่ท่านเข้ามาในคริสตจักรและท่านก็นั่งอยู่กับพวกของท่าน นานหรือยังที่ท่านไม่เคยคิดจะลุกไปต้อนรับใคร นานหรือยังที่ความรักเร่าร้อนในใจของท่านมันหายไปแล้ว นานหรือยัง ที่ท่านไม่คิดจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ แต่วันนี้พี่น้องขอทุบใจของท่านด้วยกัน ขอพระเจ้าเมตตาประทานใจรักเร่าร้อนในใจของเราพระเจ้า ที่จะอยู่เพื่อพระนามของพระองค์ เพราะที่บนกางเขนพระองค์ได้ตายไถ่บาปเรา พระองค์ยกบาปผิดอัน มหันต์ของเรา ไอ้คนบาป ใครจะกล่าวร้ายท่านเป็นการเทศจงชื่นชมยินดีเถิด พอพูดแบบวจนะก็โดนแบบนี้ พี่น้องเราต้องมีใจอยากจะรู้จักพระเจ้าผู้ทรงพระชนมากขึ้น ชีวิตต้องสูงขึ้นคริสตจักรที่ท่านมีการมีส่วนร่วมต้องเกิดผลมาก พระเจ้าไม่ได้มาตายเพื่อท่านจะพาคนแค่ 5-6 คนเข้ามาในคริสตจักรตลอด10 ปี พี่น้องเราต้องเกิดผลมาก ทุ่งนาก็เหลืองอร่ามมันต้องเก็บเกี่ยวคนจำนวนมากมายมาเป็น christian รู้จักกับพระเจ้า ผีร้ายต้องถอยไปคริสตจักรของพระเยซูจะมีชัยชนะ แม้ว่าเราจับการงานสิ่งใดการงานนั้นจะสำเร็จอาเมน เพราะพระเจ้าสถิตกับเราอาเมน ให้เป็นใจรัก พระนาม สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเจ้า